วันนี้ ดอกกระเจียวออกมาแล้ว ดอกกระเจียวใหม่ๆออกมาแล้วครับ ดอกกระเจียวใหม่ๆ อันนี้ไข่มดแดง ดอกกระเจียวมาแล้วครับ ขนมครกขนมดอกบัว ขนมไทยสมัยโบราณครับ เป็นขนมดอกบัว ยายเพิ่นขายเองเฮ็ดเอง อันนี้เป็น ขนมครก ขนมครกทำเองขายเองนะครับ มาแต่เปิดประชุม โอ้ย อั่น เปิดกีฬา กีฬาอปแตดอบต เอ้ย บัดเจียดแต่บ่เจียด เออ ติโท กองใหญ่พูนจุ่มกลุ่มปันภูเขาเล่ากาพี่น้อง กองใหญ่ปันภูเขาเล่ากาพูนจุ่มกลุ่ม พูนอันนี้เป็นจักจั่นอ่อน เอาไปแกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บแซ่บเด้อครับนี่ แกงใส่หน่อไม้ เป็นรังผึ้ง รังผึ้งใหม่ๆสดๆเลย อ่าเป็นตาแซ่บเป็นตามันแต่รังผึ้งรังผึ้ง เป็นตาแซ่บเป็นตามัน เขียดน้อยๆเต้นลองแลงลองแลงลองแลง เต้นข้ามหัวลองแลงลองแลง เขียดน้อยๆเขียดน้อยๆผักหวาน นี่สนใจอันนี้พี่น้อง เคยกินแล้วแซ่บๆแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อจักจั่นอ่อน หน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยครับนะ ไปป่น มื้อนี้ก็ยิ้มแย้มรับลูกค้าคือเก่าพี่น้อง สาวสวยประจำช่อง นางเอกประจำช่องภูดิศพากินพาเที่ยว <laughs> ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ กดติดตามนะครับ กดติดตามแน่คนสวย